สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกันอีกเนาะค่ะ หลังจากว่าพ้อกันหลายมื้อนะคะ โทรศัพท์ห่างพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็จะเอาสาระมาฝากพี่น้องนะคะ ในเรื่องของมาเบิ่งไม้ต้นหนึ่งเนาะ ต้นบักขามนะคะ พันธุ์ไม้ที่เฮาปลูกอยู่ในนาเฮานะคะ อันนี้เป็นบักขามส้มธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ปีนี้เป็นปีที่ผิดสังเกตธรรมชาตินะคะ เนาะ ความแปรปรวนของธรรมชาติ บ่ว่าจะเป็นอนิโย อนิยาของเพิ่นเนาะ ฝนก็ดีเนาะ อยู่นี่ว่าฝนดี ฝนตกดีนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเนี่ย บ่รู้ว่าในสวนของเฮานะคะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอินทรีย์เนาะ เฮาเฮ็ดแบบปลอดสารเคมี เฮาจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติของพืชของต้นไม้จั่งซี้แหมค่ะ การสมดุลของระบบนิเวศระหว่างพืชสัตว์อิหยังที่อยู่ในนี่ ตัวห้ำตัวเบียนต่างๆนะคะ พี่น้อง ที่ออกมาเว้านี่คืออยากให้พี่น้องเห็นว่า จากที่เฮาสังเกตธรรมชาติที่เฮารอบตัวที่เฮาอยู่เนี่ย มาเบิ่งต้นบักขามส้มค่ะ ตั้งแต่เริ่มเดือนมีนามาเลยนะคะ พอเข้าฤดูร้อน ใบบักขามสามต้นสี่ต้นเนี่ยที่ฉันปลูกไว้เนาะ บ่ทันได้เป็นใบจักเทื่อ เป็นพอใบตุ่มๆมา แมงลงตลอดเลยไหมคะ แมงเนี่ยคือหลายขนาดปีนี้ บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะคะ คือกองทัพแมลงเนาะ เขาก็มากินบักขาม เป็นคันแม่นจั่งหนึ่ง คันแม่นคนก็สิเป็นว่ามันเป็นโรคระบาดของโรคบักขามก็บ่จักนะคะพี่น้อง ใกล้จนว่าต้นสิยังบ่ทันว่าอยู่ เพราะว่าเขาบ่เคยได้ปลงใบเลยนะคะ ปลงขึ้นมานิดนึง แมงก็รุมเขา เขาจะอยู่ในสภาพนี้มาหลายเดือนแล้วไหมคะพี่น้องเนี่ย สิตายบ่ พี่น้องว่า บ่มีใบเลย ใบก็จะเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดเนาะ มาเบิ่งชัดๆ เนี่ยใบจะเหลือส่ำนี้ไหมคะ เหลือหน่อยๆส่ำนี้ แต่ภาพใหญ่ของต้นเนี่ย เหลือบ่เหลือใบสังเคราะห์แสงเลย เป็นจั่งซี้มาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่เดือนมีนามานะคะ กินตลอด แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ฟื้นขึ้นมาจักหน่อย แล้วก็กินอีกจั่งซี้ไหมคะ มาจอบเบิ่งยามมื้อคืนเป็นแมงขี้ไห้ไหมพี่น้อง หรือว่าด้วงกุหลาบจั่งซี้ไหมคะ แมงจีนูนหน่อยไหมคะ เนาะ เป็นตัวมนๆหน่อยๆนะคะ กินตลอดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือความแปรปรวนของธรรมชาตินะคะ ที่เฮาสังเกตเห็นว่ามันเป็นต้นเดียวเด้อพี่น้อง บักขามทุกต้นที่อยู่ในสวนเฮาเลย อยู่ในฟาร์มเฮาที่เฮาปลูกไว้เป็นบักขามส้มนะคะ อันนี้บักขามส้ม เฮาก็เลยคิดว่า โอ้ย พี่น้อง ถ้าสมมุติว่าบ้านใดเพิ่นปลูกบักขามหวานเนาะ สวนใดเพิ่นปลูกบักขามหวาน คันเพิ่นเจอวิกฤตแบบเนี้ย โอ้ย บ่เจ๊งก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ยาเคมีเด้ อันนี้คือผลพวงว่าเฮาบ่ใส่ยาเคมี เฮาปล่อยให้เขาอยู่นำกัน ปีนี้บ่รู้ว่าตัวห้ำตัวเบียนเฮามัน มันบ่สมดุลจั่งใดกันไหมคะ มันออกอาละวาดนะคะ ก็อันนี้คือมาแบ่งปันประสบการณ์นะพี่น้อง ที่เห็นมันเถาะ ปลูก เวลาเฮาปลูกบักขามเนี่ย บ่แม่นว่าบักขามส้มอยู่จั่งใดก็ได้ บ่แม่นค่ะพี่น้อง ปีนี้บ่ได้กินหน่วยเลยเด้อบักขามอะค่ะ ดอกก็บ่เป็น ใบก็บ่เป็น แมงกินเบิดแอดแลดค่ะพี่น้อง บรรยากาศมันแปรปรวนจั่งใดบ่รู้นะคะ อันนี้ก็เอาประสบการณ์เนาะ มาฝากให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ เรียนรู้ไปนำกันนะคะพี่น้อง ผู้ใดสิปลูกบักขามหวานเนาะ เฮ็ดบักขามบ่แม่นว่าเฮ็ดได้ง่ายๆนะคะ ของคนอื่นอาจจะบ่เป็นหยังติ แต่ว่าของอยู่ดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องเนี่ย เราจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ในรอบจักปีแล้วเนี่ย เป็น 10 ปีแล้ว เกือบ หกห้า บักขามเขาปลูกมา 5 6 7 ปีแล้วนะคะ เนี่ยเพิ่งเจอไหมคะ มันเกิดความแปรปรวนของสิ่งแวดล้อมจั่งใดบ่รู้นะคะ ที่ผ่านมาเนาะ แต่อย่างอื่นก็งามอยู่เด้อค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนี่ย อย่างอื่นเขียวๆ จั่งซี้ไหมคะ แต่เป็นหยังเพิ่นคือไปหากินแต่บักขามก็บ่รู้นะคะ เป็นบักขามนี่เป็นแนวมักของแมงไหม ปีนี้ไหมคะ เนาะ คันเฮ็ดการเกษตรก็สิยากเติบอยู่ คันจั่งซี้เนาะ คันบ่ฉีดยานะคะพี่น้อง โอเคค่ะ มื้อนี้ก็เอามาฝากส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ